สวัสดีครับวันนี้เรามาทำการอุ่นขนมบ้าบิ่นนะครับโดยใช้ไมโครเวฟกันนะครับจะมีอยู่3แบบนะจะอุ่นธรรมดา แล้วก็อุ่นด้วยใส่น้ำไว้ตรงกลางนะครับแล้วก็บ้าบิ่นด้านนอกแล้วก็เอาบ้าบิ่นปกตินะครับจะมาเทียบกันว่า3อย่างเนี้ยรสชาติมันต่างกันไหม นะครับ บ้าบิ่นตัวนี้ เก็บมาแล้ว3วันนะครับขนมเก็บได้3วันนะขนมบ้าบิ่นโดยทำแป้งจากแป้งตัวนี้ครับ ใส่มะพร้าวกับน้ำ2อย่างพอก็จะได้บ้าบิ่นมาเป็นแบบนี้เลยนะครับ เก็บได้3วันนะอันนี้ทำไว้ตั้งแต่วันอังคาร แล้วก็ไม่ได้ใส่ตู้เย็นนะครับเก็บไว้ เดี๋ยวเราจะลอง เอามาเวฟดูนะครับอุ่นด้วยไมโครเวฟนะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ใช้ไฟร้อนสุดนะครับไฟสุดอยู่ที่ประมาณ2นาทีนะครับ นี่ครับ เลยครับ เดี๋ยวเรา ค่อยมาเวฟตัวนี้อีกทีนะครับแล้วเราก็มาดูกันนะว่าทั้ง3ตัวรสชาติจะเป็นยังไงเดี๋ยวลองมาชิมกันนะครับ นี่ครับ กลับมาแล้วนะครับ นี่เราเวฟได้ที่2นาทีแล้วนะครับอุ่นทั้งหมดนะอันนี้จะเป็นย้ำอีกทีนะครับก็อันนี้จะเป็นปกตินะ3วันเก็บไว้ ไม่ต้องใส่ตู้เย็นนะ อันนี้ปกติที่เราไม่ได้อุ่นอันนี้เราจะอุ่นด้วยน้ำ นะครับอุ่นด้วยไมโครเวฟ ที่ใส่น้ำไว้ตรงกลางนะแล้วกันนี้อุ่น ปกตินะครับโดยที่ไม่ต้องใช้ น้ำไว้ตรงกลางนะครับลองมาชิมรสชาติดูนะว่าจะเป็นยังไง โอเคนะครับ มาว่าไงดีอะ เนื้อสัมผัส ถามอย่างนี้ เนื้อสัมผัสใกล้เคียงกันนะครับ แต่ว่ามี บ้าบิน จะ อุ่นบ้าบินที่อุ่นๆนะครับ จะมีความหอมมะพร้าว กับน้ำตาลที่มากกว่าแบบเย็นๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ถ้าให้เลือกเนื้อสัมผัสที่แตกต่างกันไหมทั้งสองตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะได้ความเหนียวกว่า ตัวนี้จะได้ความนุ่มกว่านะครับเพราะมีน้ำ พอมีน้ำเพิ่มเข้าหน่อยเขาไมโครเวฟก็คือเขาจะไม่ดึงน้ำออกมากครับเขาก็จะดึงน้ำออกจากตรงกลางตัวนี้จะได้นุ่มกว่าตัวนี้จะเหนียวกว่านิดหน่อยนะครับแต่2 นาทีไม่ได้มีผลอะไรมาก ความหอม ของน้ำตาลกับมะพร้าวทั้ง2ตัวจะพอๆกันนั่นนะครับ คือถ้าให้เลือกส่วนตัวชอบตัวนี้ครับชอบแบบไม่ต้องใส่น้ำเขาจะได้ความเหนียวนุ่มมากกว่าแต่ถ้าอยากกิน นุ่มๆก็เวฟกับ ใส่น้ำตัวนี้นะครับใส่น้ำไว้ตรงกลางแล้วก็บ้าบิ่นไว้รอบข้างเขาจะได้นุ่มกว่า โอเคนะครับยังไงก็ ขอบคุณที่รับชมนะครับขอบคุณครับ